วันนี้มาหากินก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังเข้าผู้แกเอ้ยออกนอกเมืองจะหน่อยก่อนออกมาประมาณสิบกิโลมาร้านอุดมสุขก๋วยเตี๋ยวเรือใครไม่สุขอุดมสุขร้านเขาบอกไว้แบบนั้นก็ดูดูปลาไหลมีแต่เมนูน่ากินไหมเราเป็นร้านที่พวกฉันมาไอ้ยังบ่อยของเข้าอร่อยนั่นดิใครจะมาทำมาจากทางในเมืองครับมาประมาณสิบกิโลทางเขาจะเป็นตลาดต้นไม้โคกกรวดออกให้พวกแกเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยขับมาประมาณสองร้อยเมตรถึงเลยร้านอยู่ขวามือก็ถนนเส้นไปโรงเรียนน้อมเกล้านั่นแหละจอดรถก็จอดรถอยู่หน้าร้านเลยพอมาถึงจอดรถปอลงรถได้เท่านั้นดิก็เขายึกเดินเขาร้านอย่างไวสงสัยที่หิวหลายบรรยากาศในร้านเขาก็ไอ้ยังดีเมนูเขาก็จะมีประมาณนี้แหละเด้อพวกแกเอ้ยราคาก็ตามนี่เลยก็ดูดูทั่วแม่นายฉันสั่งมาอย่างหลายเต็มโตอาญาอัศจรรย์อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านพวกแกก็ดูดูอะไรไอ้ยังนากินเว้ยชามนี่นะห้าสิบบาทแม่นายฉันบอกว่าไอ้ยังอร่อยน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งที่เขาราดมาไอ้ยังเข้มข้นหม้อไม่ต้องปรุงนะเพราะว่าเขาทำมาอร่อยอยู่แล้วยิ่งกินก็กากหมูก็เกี๊ยวก็กรอบกินได้หมดวันนะพวกแกเอ้ยแบบนี้อร่อยอัศจรรย์แล้วมากินก๋วยเตี๋ยวชามเดียวนะมันไม่พอดอกไหนๆก็กระเทือนมาแล้วพอฉันก็จัดเมนูทีเด็ดของทางร้านมาเลยแล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อพรีเมียมวากิวราดก็น้ำจิ้มของทางร้านพวกแกเอ้ยตั้งแต่กินก๋วยเตี๋ยวมาก็เพิ่งเคยกินร้านนี้แหละมีน้ำจิ้มให้แบบนี้นะบอกเลยว่าอร่อยไม่เหมือนใครแน่นอนอร่อยหม้อโล่งแม่นายฉันชอบแท้ๆกินก็เส้นชาโคสีดำๆมันตึบชามนี่นะราคาแค่ร้อยยี่สิบเก้าบาทแลกก็เนื้อพรีเมียมไอ้ยังคุ้มพวกแกเอ้ยหรือจะเอาน้ำจิ้มเขาน่ะราดลงไปเลยก็ได้บอกเลยว่าขึ้นว่าหรือถ้าใครชอบกินเผ็ดแบบพวกฉันก็ใส่พริกถั่วอย่าไปรอน่ะก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆพวกแกเอ้ยเวลาเมาข้างมากินคือจะว่าว่าดีแท้ๆไม่ว่าจะเป็นกากหมูเป็นเกี๊ยวเป็นกากเจียวร้านนี่นะเขาทำเองหมดทุกอย่างเขาอย่างพิถีพิถันในการทำเลยนั่นดิของแท้แท้ๆถ้าใครมากินนานี่ไม่ต้องกลัวร้อนดอกตอนพวกฉันมาประมาณสิบเอ็ดโมงร้านเขาเย็นจ่อยแนวอยู่ข้างป่าเว้ยกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆไม่เผ็ดอร่อยอร่อยแบบมีความสุขของแท้แท้ๆพวกแกเอ้ยพอชามที่สองหมดก็ไปสั่งลวกจิ้มมาอีกทีนี่ลวกจิ้มเนื้อร้อยยี่สิบห้าบาทเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มอร่อยอร่อยของทางร้านก็ฉันจะบอกด้วยว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยอร่อยแล้วชุดนี้เขาก็ไอยังคุ้มก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟเนื้อชุดนี้นะร้อยเจ็ดสิบบาทเนื้อก็ไอยังสดลงไปลวกกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกำลังเดือดผ่านๆนี่แล้วพวกแกเอ้ยหม้อไอยังใหญ่เว้ยใครมาหลายคนชุดนี้ไอยังคุ้มใครอยากกินเส้นอะไรก็เลือกเอาถั่วแนวเส้นเขาให้มาตั้งสามแบบเนาะตอนก็ให้มาไอยังหลายก็ลวกเอาถั่วจะเอาซุกมากซุกน้อยพริกทอดเขาก็ทำเองน้ำส้มเขาก็ทำเองเขาไม่ได้เอาน้ำส้มตลาดมาทำดอกแล้วเรื่องความอร่อยนะไม่ต้องพูดถึงแม่นายฉันบอกว่าอร่อยหม้อรองของแท้แน่นอนอร่อยอัศจรรย์ถ้าพวกแกจะมากินร้านก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นหยุดทุกวันพุธร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยน้ำข้นๆเนื้อพรีเมียมพวกฉัน confirm เลยว่าของแท้ยังไงพวกแกก็ต้องตามพวกฉันมากินนะก็ดูกากเจียวเขาอะไรเจียวเองเลยเหลียวกำลังร้อนๆหอมอร่อยกรอบดีแท้ๆหรือจะเป็นกระทั่งน้ำหวานคลายร้อนอย่างน้ำชาดำน้ำโอเลี้ยงน้ำเก๊กฮวยเขาก็ต้มเองก็ดูดูถั่วแม่นายฉันกินเกลี้ยงหน่องอร่อยอัศจรรย์พวกฉันบอกแล้วร้านอุดมสุขก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้พวกแกเอ้ย